ตน
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวอัจฉราวรรณ วิไลสมสกุลค่ะ ทุกท่านคะ ทุกท่านคิดว่าสิ่งที่ดิฉันกำลังสวมอยู่บนศีรษะของดิฉันนั้น มีคุณค่า มีความสวยงาม มีความงดงามในศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ดิฉันกำลังพูดถึงการแสดงโขน ซึ่งเป็นศิลปะและนาฏศิลป์ชั้นสูงของเราค่ะ ซึ่งการแสดงโขนนี้ ผู้ที่ได้รับบทบาทต่างๆ จะมีบทบาทมีหน้าที่ของผู้แสดงที่แตกต่างกันไปค่ะ เช่น ผู้แสดงที่สวมหัวโขนเป็นโขนยักษ์ ก็จะมีความแกร่งกล้า มีความดุดันนะคะ ส่วนผู้แสดงที่ได้รับบทบาทพระรามก็จะมีความสง่างาม มีความเด็ดขาดในความยุติธรรม กว่าดิฉันจะได้ก้าวเข้ามาสู่การสวมศีรษะ หรือสวมชฎา มันไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะมันจะต้องผ่านสนามรบ สนามรบในที่นี้ ต้องผ่านสนามที่ทดสอบจิตใจของเราค่ะ ทุกท่านคะ เมื่อดิฉันได้ถอดชฎา หรือมงกุฎออกจากศีรษะ บทบาทที่ดิฉันได้แสดง ก็จบลงบนเวทีเท่านั้นแหละค่ะ ในผู้แสดงที่ได้รับบทบาทต่างๆ เมื่อสวมหัวโขน หรือชฎา หรือมงกุฎ เครื่องแต่งกายต่างๆ มันเป็นเพียงบทบาทสมมุติค่ะ ดิฉันกำลังจะกล่าวถึงในแวดวงการบริหารการศึกษาค่ะ หัวโขนนี้ ดิฉันจะพูดถึงตำแหน่ง หน้าที่และอำนาจของผู้บริหารค่ะ ในตำแหน่ง หน้าที่และอำนาจของผู้บริหารนั้น ผู้บริหารจะได้รับบทบาทหน้าที่ที่เขาจะต้องนึกถึงส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ซึ่งเขาเหล่านั้นจะเป็นความคาดหวังของครู นักเรียน และชุมชนค่ะ ในด้านหนึ่งนะคะ ของผู้บริหาร ผู้บริหารก็จะนำพาวิสัยทัศน์หรือการพัฒนาโรงเรียน จุดประกายการสร้างแรงบันดาลใจให้กับครูและนักเรียนของเขาค่ะ แต่ในอีกทางหนึ่งล่ะคะ ในด้านที่เป็นเงามืด ถ้าทุกคนลืมความเป็นตัวตนของตนเอง ลืมความอ่อนน้อม ลืมความเป็นมนุษย์ ทุกคนลองนึกภาพตามดิฉันนะคะ ในโรงเรียนของเราจะเกิดอะไรขึ้นคะ จะมีเส้นที่กั้นระหว่างครู นักเรียน หรือผู้บริหารหรือไม่คะ มันจะเกิดความขัดแย้งในโรงเรียน หรือทำให้โรงเรียนของเราไม่เป็นไปดังที่เราหวังหรือไม่หรือเปล่าคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นหัวโขนของการแสดง หรือหัวโขนของผู้บริหาร ทุกคนย่อมมีบทบาทและหน้าที่ของตัวเอง ใช่แล้วค่ะ ดิฉันจะกล่าวว่า ไม่ว่าจะเป็นหัวโขนของผู้บริหาร เราอย่าลืมนะคะว่า สิ่งที่ดิฉันกำลังสวมใส่ มันเป็นเพียงบทบาทสมมุติ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงค่ะ ส่วนตัวตนที่แท้จริงของเรานั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหลงงมงายกับสิ่งที่มีอยู่ที่ดิฉันได้ถืออยู่ในมือหรือเปล่า เมื่อหมดวาระเวลานะคะ เมื่อดิฉันแสดงจบ สิ่งที่มีอยู่นั่นก็คือภาพความทรงจำที่ผู้ชมได้รับชม ภาพความทรงจำแห่งความศรัทธา เพราะฉะนั้น ทุกคนคะ ความจริง การแสดงถึงตัวตน การที่เราไม่หลงในอำนาจ ในหัวโขนที่เราได้สวมใส่ ดิฉันเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้า ทุกคนจะก้าวเป็นผู้บริหารที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง เราจะสวมหัวโขนนั้นอย่างไร ให้ทิ้งร่องรอย ความทรงจำ ความศรัทธา ให้กับครู นักเรียน ชุมชน ในวันนั้นแหละค่ะ จะเป็นวันที่ทดสอบหัวใจของทุกคน ในวันที่ ครู ยังนับถือเรา ในวันที่ลูกศิษย์ของเรา ยังยกมือไหว้ด้วยความศรัทธา ในวันที่ชุมชนยังจำภาพจำของเราได้ นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่า มากกว่า สิ่งที่เราประดับหรือตกแต่ง ดิฉัน อยากจะให้การสวมหัวโขนในอนาคตข้างหน้านี้ มันเป็นเพียงการทดสอบของหัวใจของทุกคนค่ะ ในวันนี้ ดิฉันเชื่อว่า หัวโขนในอนาคตของข้างหน้าจะเป็นหัวโขนที่ทรงพลัง ของทุกคน และเป็นบททดสอบที่ทุกคน จะต้อง ได้รับในทางข้างหน้า ขอบคุณค่ะ